สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องของใหม่นะครับ high grade นะครับ จากในซีรีส์ของ Gundam Breaker Battlogue นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็น Gundam Perfect Strike Freedom นะฮะ ตัวนี้จะเป็นกล่อง number ที่3นะ จากในซีรีส์นี้นะครับ ซีรีส์นี้ถ้าจำไม่ผิดมา 10 กล่องนะ แล้วก็ซีรีส์นี้น่าจะจบไปแล้วนะครับ แต่ผมก็เพิ่งดูแค่ตอนที่ 3 นะครับ เท่านั้นเองนะฮะ สำหรับตัวกล่องนี้นะครับ ตามชื่อเลยนะครับ มันก็จะมาจากตัวของPerfect Strike นะครับ แล้วก็มาจาก Freedom แล้วก็มาจาก Strike นะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ย มันน่าจะมามากกว่านี้อีก เพราะว่ามันจะมาจาก L Strike เนาะก็คือแพ็คด้านหลังไอ้สีแดงๆที่เราจะเห็นเนี่ยFreedom ก็คือปีกเนาะ Strike คือทั้งตัวนะครับ Perfect Strike ก็คือ part อาวุธทั้งหมดนะครับ แล้วตรงนี้สำหรับ Perfect Strike จริงๆ มันก็รวมของLauncher Strike นะฮะ แล้วก็ Sword Strike ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือมันรวมเยอะมากเนี่ยอ่ะ เนี่ย ตัวปีกก็จะอลังการหน่อยนะครับ มาที่ด้านหลังนะครับ ตัวด้านหน้าก็จะตามนี้นะครับ part อาวุธเอามาเล่นด้วยกันได้นะครับ นี่เอามาประกบอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมี part ชิ้นโล่ใสมาด้วยนะครับ ลูกเล่นต่างๆ คิดว่าน่าจะคงเดิมนะครับ น่าจะตามแบบคงเดิมมาไว้นะฮะ และแน่นอนในส่วนของ การเอามา บิวเองแบบง่ายๆ เหมือนที่ทำไปกับ 2 ตัวก่อนหน้านั้นนะครับ 2 ตัวต่อมานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือPerfect Strike Freedom บวกกับ Blessing นะฮะ Blessing Gundam เอามารวม เล่นด้วยกันอย่างนี้ได้ ซึ่งเดี๋ยวคลิปรวมเนี้ย เดี๋ยวทำแยกต่างหากนะครับ อ่ะนี่คือทั้งหมดนะครับ หน้ากล่องนะฮะด้านข้างข้อมูลนิดหน่อยนะครับ ทีนี้ เปิดขึ้นมา ของนี่ก็เต็มเต็มกล่องอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะอันนี้ถุงที่1นะฮะ ถุงที่2ถุงที่3ถุงที่4และ ถุงที่5โอ้ ตัวดรากูน ตัวนี้ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าดรากูนหรือเปล่าลืมแล้ว ตัวดรากูนเป็นสีแดงนะฮะ เจ๋งเลย แล้วก็ คู่มือคนขับเป็นผู้หญิงนะ นี่ คนขับเป็นผู้หญิงที่ชื่อว่าซานะมิยามะนะครับ ขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดเพราะ ไม่ได้ดูแอนิเมชัน ดูแบบผ่านๆแหละนะครับทีนี้มาดูแผง แผงก็จะเป็นตัวกากบาทเนี่ยเราไม่ได้ใช้นะซึ่งจะเยอะมากนะสำหรับแผง A1 แล้วก็ A2 นะฮะ เยอะเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แผง B นะฮะ นี่ แล้วก็สติกเกอร์ตัวแผงดูแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คู่มือเป็นแผ่นพับเหมือนเดิมเนาะ นี่ ก็จะมีหน้าสีแบบนี้ ให้เราเห็นในส่วนของการ custom แบบง่ายๆนะฮะ เริ่มในการต่อก็ต่อ body นะครับ ตามด้วยชิ้นแขน น่าสนใจ ชิ้นแขนสองข้างจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นทั้ง Sword Strike นะครับ แล้วก็ Launcher Strike นะครับ ถ้าตอนต้นคลิปพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็ชิ้นขานะฮะ ชิ้นเอว ในส่วนของแพ็คหลังนะครับ ก็อิงมาจากเอลสไตร์นะฮะ ในการต่อแพ็ค สำหรับผมนะ กล่องนี้ ถ้าแบบยังไม่เคย เล่นของ high grade ที่เป็น Perfect Strike นะครับ กล่องนี้ผมว่ามันก็เพิ่มลูกเล่นได้มากเลยทีเดียวนะ เพราะว่าผมเคยมีความคิดที่จะซื้อ Perfect Strike นะฮะ แต่ก็ชั่งใจไว้อยู่นะ จนกระทั่ง เห็น ตัวต้นแบบเนี้ยจากในซีรีส์ของGundam Breaker BattLogue เนี่ย มันออกตัวนี้มาด้วย ทำให้ตัวนี้นี่ น่าจะเป็นลำดับต้นๆ ถ้าใครที่อยากจะคิดซื้อ Perfect Strike เนาะให้ซื้อ Perfect Strike Freedom ตัวนี้เลยดีกว่านะฮะลูกเล่นแล้วก็ความแปลกใหม่นะมันน่าจะเยอะกว่านะครับ โอเค คร่าวๆตามนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก part อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ทีละแผงกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มกันที่แผง A นะครับเป็น part ชิ้นสีขาวนะครับ ก็จะเป็น A1 แล้วก็ A2 นะครับ ซึ่งมันจะเบิ้ลมาตรงนี้นะครับ ก็ ตัวนี้มันจะมาจากกล่องของ Strike Freedom Gundam นะครับ ตรงนี้ เพราะว่าดูจากตรงนี้เนี่ยรู้เลยนะครับไอ้ปืน2อันนี้ ถึงแม้ว่ากล่องนี้มันจะคือ Perfect Strike Freedom เนาะ แต่ว่าพื้นฐานเนี่ยมันก็ไม่ได้มาจาก Strike ซะทีเดียวนะครับ แผงที่ให้มาเนี่ยมันคือมาจากStrike Freedom Gundam พูดไปพูดมานี่จะงงกันไหมเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้ใส่ภาพให้ดูด้วยอ่ะแผงก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาอันนี้เป็นแผงใหม่เลยนะครับ เป็น B นะฮะ B1 แล้วก็จะเป็น B2 นะครับ ซึ่ง B2 จะเบิ้ลตรงนี้นะครับ พวกนี้ก็น่าจะเป็นแพ็คหลังนะครับ ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ part ชิ้นตรงขานิดหน่อยในการเปลี่ยนสีที่จะเป็นสีดำนะฮะ นี่เป็นดำสนิทเลยนะฮะ ดำด้านนะครับ นี่ต่อมาแผง C นะครับ ก็มาจากแผงของ Strike Freedom Gundam เช่นเคยนะครับ ก็สังเกตจากตรงนี้นะครับ นี่กล่องที่ 201 นะครับ HGCE นะฮะ 201 นี่ตรง part นี้เท่าที่เห็นนะครับ ไอไม่แน่ใจว่าไอพวกตรงนี้ใช้หรือเปล่านะฮะ แต่ตรงนี้ใช้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สีก็จะเป็นสีเทาสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับ part ชิ้นใสที่เป็นโล่ part นี้ก็ยังมาจากกล่องของตัว Strike Freedom Gundam เช่นเคยนะครับ เป็นดรากูนนะฮะ ทั้ง 8 ชิ้นนะครับ เป็น D1 แล้วก็ D2 นะฮะ ตามนี้ แผง E1 นะครับ part ชิ้นโครงนะครับ แล้วก็ E2 นะครับ part ชิ้นโครงอีกเช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นข้อต่อแล้วก็ part มือนะฮะ อันนี้แผง F นะฮะ เป็นแผงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของ Sword Strike นะฮะ แล้วก็ Launcher Strike นะฮะ ตัวดีไซน์ก็ทำใหม่ด้วย เพื่อที่ว่าจะได้มีลูกเล่นในการประกบคู่กันได้นะฮะ รวมถึงตรงนี้จะเป็นชิ้นอกนะฮะที่ทำใหม่ทำให้จากที่เป็นของStrike Freedom Gundam ให้เป็นอกของ Strike ไปเลยนะฮะ รวมถึงด้านหลังนะครับ ที่จะเป็น2รูแบบนี้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็เป็นเขานะฮะ เป็นเขาที่ทำมาใหม่นะครับ นี่แผงใหม่นะครับ แผง F ต่อมาเป็น H1 นะครับ เป็น Part Effect ต่างๆนะครับ ที่เอาไว้เล่นคู่นะครับ ทั้งของSword Strike ก็ได้นะครับ นี่แล้วก็เป็น Beam Saber นะครับตรงนี้ แผง PC ครับ มาตรฐานทั่วไปนะครับของตัว High Grade เส้นลวดนะครับ นี่ ตัวของสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ หรือว่าสติกเกอร์กระดาษมีมาให้เพียงเท่านี้เท่านั้นสำหรับแผงนะครับทั้งหมดของตัว Gundam Perfect Strike Freedom นะ มี 12 แผงนะครับ ซึ่งนับรวมของ Part Effect แล้วก็ PC ไปแล้วนะครับสำหรับแผงใหม่จะมี 3 แผงครับ ก็คือจะเป็นในแผงของตัว Backpack เองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ part อาวุธนะครับ ที่ทาง Bandai ได้ทำใหม่ออกมานะครับ มีเส้นลวดนะครับ หรือว่าเส้นสลิงตรงนี้นะครับ มาให้ 1 เส้นนะครับ ระวังหายกันด้วยล่ะนะฮะเพราะว่าลูกเล่นจะใช้กับตรงนี้นะครับ ในการ ต่อเพื่อยิง part อาวุธออกมานั่นเองนะครับ และนี่ก็คือจำนวนแผงนะครับ ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องกล่องนี้นะฮะ Gundam Perfect Strike Freedom นะฮะกล่องลำดับที่ 3 นะจากในซีรีส์ของ Gundam Breaker BattLogue นะครับผม ก็เสาร์อาทิตย์นี้นะฮะ อย่าลืมไปซื้อหากันด้วยล่ะนะครับ คิดว่าน่าจะหมดอย่างไวเช่นเคยนะครับผมสำหรับกล่องนี้นะฮะก็ได้รับการสนับสนุนเปิดกล่องนะครับ จากทางร้าน Gunpla Village ถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าสนใจนะครับ มีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ช่องผมนะครับ ใกล้จะถึง 60,000 sub แล้วนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ และยังไม่เคยกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็หวังว่าสิ้นปีนี้จะถึง 60,000 sub สักทีนะครับผม โอเค ไปละ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม